ทำอะไรฟัตตา
เนี่ยนั่งดูวิดีโอสตรีทฟู้ดอินเดียของพี่แจ๊สสปุ๊กนิกบาบิยองกุ๊กกุ๊กอยู่นะครับ อยากรู้ไหมว่าอันนี้วิดีโอของพี่แจ๊สเนี่ยก็คือจริงหรือว่ามัน over เดี๋ยวไปดูวิดีโอเต็มกันก่อนดีกว่า
เอาใช่ไหม
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
โอ้อันนี้มะเปล่าง่ายๆได้จ้า
ขอเปรี้ยวๆหน่อยนะ
เอาน้ำเปล่าที่ไหนเปรี้ยวๆ
นี่อินเดีย
อ๋อ
โอ้ ที่นี่แหละ
โอเค น้ำเปล่า
เสร็จแล้วนะ
อันนี้น้ำเปร่า
น้ำไปละ
อันนี้น้ำเประเอามาใครกินน้ำอะไร
ย่า
ขอเป็น
ขอน้ำแข็งเพิ่มหน่อยได้ไหม
นี่เดี๋ยวมึงจะทุบทำไมนั่นยังแหลกไม่พออีกเหรอ
จะได้เขียวง่ายๆ
มึงได้กำไรบ้างไหมเวลาขายเนี่ย
อันนี้ได้กำไรน้ำแข็งมันไม่ได้ต้นทุนมันไม่ได้แพง
ชามะนาว เขาทำน่ากินนะ นี่เอาน้ำแข็งโอ้โห
ปกติขายแถวไหนบ้างบางเอ้ย เช็ดมืออะไร
อันนี้ฉันเช็ดมือแต่ผ้าสะอาดหมดทุกอย่าง
อ๋อ แล้วใส่อะไร
อ่ะ
อะไรอ่ะ
อันนี้ผงชา
อ๋อ
ชามะนาว
อ้าว
ช้อนมีก็ไม่ตัก
ช้อนมันสกปรก
หัวมือมันสกปรกกว่าช้อนอีก เอาให้ซ่าๆหน่อย
ไม่ยาวด้วยว้าได้อยู่อะ โอ้
ถามที่จริง ที่ทำเนี่ยรสชาติซ้ำกันบ้างไหม
ไม่เคยซ้ำ
ทำไมอ่ะ
ทำไม่เหมือนกันสักวัน
หอมน่ากิน
ตาผมขอเป็นชาชัก
จ๋า อ๋ออยากกินชาชักได้เลยจ้า
โอ้
เย็นๆนะ
เปรี้ยวป่ะคุณเอ๋เปรี้ยวป่ะโอเคนะน้องนะ
โอเค
มีอะไรอีกบางจ๋าใช่
เย็น
เย็น
เพื่ออะไรทำเพื่ออะไร
ความสุขของกู มึงดูได้แล้วมึงจะแดกหรือเปล่าล่ะ
โอเค
โอเค
ลีลาเขา
อ๋อแล้วปกติพักอยู่กับใครอะ
อะไรนะ
ปกติพักอยู่กับใคร
ถ้าอยู่เมืองไทยนี่ฉันอยู่เผารัฐ
อ๋อถ้าอยู่อินเดีย
ถ้าอยู่อินเดียฉันก็อยู่ที่รานีรูปูชิงกะรีปับบอมเบย์นะเตหะรานเดอะทัชมาฮานแอนกัมปานี
เมืองอะไรวะชื่อยาวชิบหายเลย
อาศัยมะนาวทำไมอ่ะ
เอาก็กูกินเปรี้ยว
ใส่ไม่ห่วงเครื่องเลยอ่ะ
มึงใส่เกลือทำไม
อะไร
นี่เกลือ
กูกินเค็ม
เฮ้
อุ้ย
นี่น้ำตาล
อะไร
นี่มันน้ำตาล
เออ
คุณสั่งอะไรไป
สั่งชาน้ำเย็น
ทำไมเครื่องเยอะเลยเรื่องของมึง เฮ้ยอะไรกัน
เฮ้ยชาน้ำเย็น มึงใส่น้ำเขียวทำไม
มึงไม่เบื่อหรือไงแดกกันสีดำมึงแดกสีเขียวบ้าง
แล้วแต่เขา
ดูแปลกตา
ชาน้ำเย็นกินเมื่อไหร่
เฮ้ย
เป็นไงวิดีโอของพี่เจสบุ๊กนิกในการโชว์ skill ลีลาสตรีทฟู้ดเป็นไงโอเคบ้างไหมหรือว่า มัน over หรือว่ายังไง เดี๋ยวผมจะลองพาไปดูสตรีทฟู้ดอินเดียของจริงลองมา comparing กันว่ามันจะเป็นยังไงลองมาดูว่าพี่แจ๊สนี่คือ over หรือว่าจริงๆแล้วอินเดียมันเป็นแบบนี้ วันนี้ผมจะลองพาไปเยี่ยมไปดูกัน
ในส่วนของด้านซ้ายนี้ก็คืออิหมัมบาร่านะครับ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของเมืองลักเนาใครที่ผ่านเข้าไปมาในเมืองลักเนา จะต้องแวะมาเข้าเยี่ยมตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ก็คือเป็นจุดสำคัญ เป็นสถาบันที่มีทั้งประวัติและก็เรื่องราวมายาวนาน ซึ่งอิหมัมบาร่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่ สมัยราชวงศ์โมกุลนะครับ อันนี้คือกำแพงเมืองเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง
โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาถึงกันที่อิรานีฟาสต์ฟู้ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันว่าที่สตรีทฟู้ดของอินเดียเนี่ย จะเวอร์จะแบบจะเวอร์อลังการเหมือนพี่เจสปุ๊กนิกหรือเปล่า หรือว่า ไม่ขนาดนั้น เดี๋ยวเราลองไปดูของจริงกันเลย เพราะว่าตอนนี้ผมมาถึงที่ร้านแล้วเนี่ย บรรยากาศร้านคือดีมาก เป็นมัสยิดอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปลองดูกันว่าเป็นยังไง ลองเข้าไปดูกันนะครับ อันนี้คือชื่อร้านอิรานีฟาสต์ฟู้ด ที่เรามากินชากันอาทิตย์ก่อน จะมีไก่ทอด อันนี้คือสตรีทฟู้ดของจริงนะครับ สตรีทฟู้ดอินเดียของจริง เราไปดูข้าวผัดกันดีกว่าว่าเป็นไง โอ้มาดูข้าวผัดพี่ใบเขา ใช้ไฟน้อยไม่ได้ครับ เดี๋ยวข้าวไม่สุก อ๋อไม่ใช่ข้าวมันคือเส้นมาม่าเส้นก๋วยเตี๋ยว ผัดยังไงก่อนให้เส้นหกไปครึ่งกระทะแล้ว ดูวิธีการผัดของพี่เขาคือใช้ไฟลนนะครับ ไม่ใช่ ถ้าบ้านเราคือเปิดไฟแค่นิดเดียว แต่พี่เขาใช้ไฟลน ชัดเจนมากดูดิ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนเสร็จจะมีหน้าตาเป็นยังไง อันนี้มีคือโมโม่นะครับ ก็คือจะเป็นไก่ทอด โอ้เสร็จแล้ว โอ้ตักใช้มือกวาดนิดนึง เสร็จแล้ว มาดูวิธีการหั่นไก่นะครับ ดูวิธีการหั่นไก่ของพี่เขา อันนี้คือ Chicken Lollipop ก็คือไก่ทอด หั่นไก่เพื่อไปทำข้าวผัด ไก่ทอดที่นี่คือจะไม่มีหนังนะครับ เพราะว่า อินเดียจะลอกหนังออกแล้วก็กินแค่เนื้อ ไม่มีหนัง ถ้าบ้านเราก็คือจะมีหนัง นี่นะครับร้านนี้คือที่เด็ดเดี๋ยวมาลองดูอันนี้กัน เบียร์เยอะแก้ววะ แก้ววะ กาเลจี อันนี้คือตับนะครับ ตับ กาเลจีกาเลจีคือตับ เนี่ยย่างตับ beef เนื้อ โกช บาระ เนี่ยอันนี้คือเนื้อ แต่ว่าวันนี้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยว ขอเกริ่นให้ดูก่อน เนี่ย เขาจะเอาไอ้ ซี่ล้ออ่ะ ก็คือล้อแม็กที่มันเป็นซี่อ่ะเขาเอามาทำเป็นที่ย่างตับ มันจะเป็นแบบนี้ย่างเสร็จก็จะดำนิดนึง อันนี้คือตับ อันนี้คือสตรีทฟู้ดอินเดียของเรา นี่คือ เดี๋ยวไปลองดูร้านต่อไปกัน3 ไม้ 20 รูนะครับ3 ไม้ 20 รูกลิ่นนี่คือแบบหอมมากกินตับ เนี่ย ก็จะดึงซี่ลวดออก แล้วก็โรยด้วยมาซาล่านิดนึง เขาไม่โรย พี่เขาไม่เอา เป็นไงกันบ้างกับสตรีทฟู้ดที่นี่เป็นยังไง เดี๋ยว ถ้าเกิดว่ายังตัดสินใจไม่ถูก เดี๋ยวลองไปดูอีกที่หนึ่งในร้านหนึ่งไปซื้อน้ำกินไปเปลี่ยนบรรยากาศในการกินน้ำบ้าง แล้วลองคอมเมนต์มาดูว่า เหมือนหรือว่าเออเวอร์หรือว่าโอเวอร์ครับ หรือว่าอินเดียมันเป็นแบบนี้จริง ๆ ลองไปเทียบดู ส่วนผมก็จะ next station ก็จะไปที่ร้านอื่นไปเจอกัน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้ามหาลัยลัคเนายูแล้วนะครับลัคเนา University ก็คืออันนี้เป็นทางเข้ามหาลัย ซึ่งตอนนี้ประมาณ4โมงเย็นผมเรียนเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพาไปลองสตรีทฟู้ดอีกร้านหนึ่งสตรีทฟู้ดที่อยู่หน้ามหาลัยเลยก็คือจะเป็นน้ำสตรีทฟู้ดของอินเดีย ไปลองดูกันว่าจะเป็นยังไงขับรถไปดูกัน ดูรถเลี้ยวนะครับเลี้ยวกันทันหันแบบ อยากเลี้ยวก็เลี้ยวอ่ะ ไปกัน นี่ถึงแล้วร้านอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเลย จะไปลองดูกันว่าเป็นไงभैया भैया lemon juice है एक चाहिए छोटा वाला อันนี้เขาใส่มาซาล่าด้วย
सब
मसाला नहीं चाहिए
मसाला नहीं चाहिए, हल्का सॉल्ट होगा,
ฮะ
सॉल्ट हल्का होगा,
จี
हल्का डाल देना।
ก็คือเขาจะเอาซอสไหม
और नींबू,
เป็นเลมอนจีเลมอนใจ เอาอะไรเอามะนาวหรือเปล่า เนี่ยที่บีบมะนาวเขา
नींबू, शक्कर,
เอกวะ
शक्कर, शक्कर मीठा,
ใจอันนี้เป็น โซดาหรือเปล่าไม่แน่ใจโซดาอะไรครับ พี่ใบดูวิธีการทำน้ำแข็งเขานะ เป็นเครื่อง
आइस,
ไอซ์ เป็นการบดน้ำแข็ง โอ้โหมาเต็มมือเลย เฮ้ย มาเต็มมือเลยครับ
Sir soda.
แล้วก็เติมโซดาไปอีกभैया और lemon चाहिए थोड़ा थोड़ा चाहिए और ขอมะนาวเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเพราะว่า ดูแล้วน่าจะไม่ค่อยเปรี้ยว เพราะผมชอบ เสร็จแล้ว ये कितने का 30 का อันนี้30รูปีนะครับ30รูปี เดี๋ยวลองชิมดูกันว่าเป็นยังไง คือ เขาจ่ายเงินไป200เดี๋ยวเขาจะต้องทอนมา170ใช่ไหมอ่ะแบแคชไม่ได้ปาส ก็คือทอน170 โอ้คิดนานมากเลย มีชุกเรีย150 170โอเคครบครับ170เดี๋ยวมาลองชิมดูกันว่าน้ำรสชาติจะเป็นยังไงดู อันนี้ก็คือมีผงมาซาลานิดนึงแล้วก็เป็นมะนาว มาลองดูกันรสชาติเป็นไง ทุกคนอันนี้น้ำปั่นเราได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงกัน โหรสชาติมะนาวคือเข้มข้นมากรสชาติดี เนี่ยมาดูตรงนี้กัน รสชาติดีแต่ว่าจะบอกว่า ข้างในน้ำมันมีอะไรนิดหน่อย อันนี้มันคืออะไรหรอ ไม่รู้อะไรเหมือนกัน โอเคสำหรับอาทิตย์นี้เดี๋ยวผมขอลาไปที่ตรงนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ใน YouTube Channel ของผมนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ารับรองว่าเดี๋ยวพาไปกินอะไรอร่อยอร่อยกว่านี้แน่นอน เพราะอาทิตย์นี้ผมแค่อยากมา comparing ว่าสตรีทฟู้ดที่ไทยแลนด์ที่เขา imitate กันที่เขาลอกเลียนแบบกันอ่ะมันเป็นจริงเหมือนที่อินเดียเขาเป็นกันหรือเปล่า แล้ว ถ้าจริงหรือไม่จริงยังไงลองคอมเมนต์มาดูลองเปรียบเทียบกันดูว่ามันเป็นยังไง ผมแค่อยากจะ comparing อย่างเดียว ถ้าไม่จริงก็คอมเมนต์ว่าไม่จริง ถ้าจริงก็คือโหเหมือนมากอะไรอย่างนี้นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนสำหรับผมวันนี้ก็ขออนุญาตไปเรียนต่อก่อน เพราะว่ามีคาบเรียนต่อไว้เจอกันใหม่แค่นี้สลามุอะลัยกุม